สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน กับดิฉัน อธิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนจะเป็นคดีอะไรนั้นเชิญรับฟังค่ะ
ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนต่างๆค่ะใกล้จะเปิดภาคเรียนกันแล้วค่ะรายการของเรานะคะจึงนำข้อพิพาทเกี่ยวกับการเรียนการสอนมาพูดคุยกันนะคะเพื่อที่จะให้เป็นอุทาหรณ์กับครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนะคะกับที่เป็นข้อพิพาทในคดีที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นต่อไปได้อย่างไรบ้างนะคะส่วนหัวข้อสนทนาของเรานะคะคือให้นำตำราเรียนนะคะเข้าห้องสอบได้แต่ทำไมสั่งพักการเรียนรายละเอียดของคดีนี้นะคะเป็นอย่างไรการนำตำราเรียนนะคะหรือว่าเอกสารบางประเภทเข้าห้องสอบเพราะได้รับการอนุญาตค่ะทำไมจึงถูกสั่งพักการเรียนนะคะวันนี้ท่านจำกัดชุมพลวงศ์ตุลาการศาลปกครองนะคะท่านจะมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเราฟังกันค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับแล้วก็สวัสดีไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะท่านคะการที่เรานำตำรานะคะหรือว่าเอกสารบางประเภทค่ะเข้าห้องสอบได้นั้นนะคะสำหรับเบิร์ดคิดว่าก็ บางครั้งก็คิดว่า ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนักสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมัวแต่พะวักพะวงนั่งเปิดเอกสารค่ะจนทำให้เสียสมาธิในการสอบได้เหมือนกันค่ะแล้วส่วนท่านล่ะคะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการนำตำราเข้าห้องสอบบ้างหรือเปล่าคะ
ครับผมก็คิดคล้ายๆกับคุณเบิร์ตนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการนำเอกสารตำราต่างๆในการเข้าห้องสอบเนี่ย คือผมโตมาในยุคก่อนนะครับซึ่งท่านผู้ฟังในวัยเดียวกับผมก็คือถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนนี่ก็ใกล้เกษียณนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ในสมัยก่อนนี้ก็ต้องดูหนังสือกันท่องกันนะฮะท่องตำรากันเลย
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเอกสารต่างๆพวกตำราเรียนต่างๆเนี่ยก็ต้องวางไว้นอกห้องสอบครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาสอบนี่ก็คือต้องใช้ความจำกันอย่างเต็มที่เลย
อืม
ทีนี้มาพูดถึงคดีในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องของการอนุญาตให้นำตำราหรือเอกสารเนี่ยเข้าห้องสอบได้นะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังเดาไม่ถูกครับคุณเบิร์ตครับว่า
ค่ะ
ถ้าได้รับอนุญาตให้เข้าสอบโดยนำตำรา หรือว่าคู่มือวิชาต่างๆเนี่ยเข้าไปในห้องสอบติดตัวไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ทำคะแนนได้ดีขึ้นหรือไม่มีสมาธิหรือไม่
อืม ค่ะ
หรือว่าจะไปกังวลกับการเปิดนะครับเปิดตำราเนี่ย
มัวแต่เปิดดูค่ะ
จนหมดเวลาครับ
ค่ะ
ก็จะว่าดีก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่
อือหือค่ะ
ก็คงต้องทดลองอยู่ในสถานการณ์จริงอย่างนั้นเสียก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คงหมดโอกาสแล้วละครับคุณเบิร์ตครับ
<laughs> ค่ะหลายๆท่านฟังดูแล้วตอนแรกก็แบบเอออนุญาตให้นำตำราเข้าไปในห้องสอบแต่ทำไมคะถึงเกิดเรื่องราวได้ค่ะเรามาเข้าสู่คดีปกครองกันเลยนะคะท่านคะสำหรับคดีในวันนี้ค่ะทำไมคะท่านถึงได้มีการมายื่นฟ้องที่ศาลปกครองได้นะคะในส่วนของเรื่องที่เป็นการอนุญาตให้นำตำราหรือว่าเอกสารประเภทไหนคะท่านที่เข้าห้องสอบได้
ซึ่ง เรื่องนี้คดีนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจครับเพราะว่า
ค่ะ
เพียงแค่การอนุญาตให้นำตำราเนี่ยเข้าห้องสอบเนี่ย ไปไปมามากลายเป็นต้องพักการเรียนไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
รายละเอียดของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับคุณเบิร์ตครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทางผู้ฟ้องเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ในคณะอักษรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็ได้เข้าสอบปลายภาคในเรื่องของวิชาการแปลอังกฤษเป็นไทย
อื
ซึ่ง
ม
การแปลอังกฤษเป็นไทยนี่นะครับศัพท์อังกฤษนี่ก็จะอยู่ใน พจนานุกรมนะครับคุณเบิร์ตหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
dictionary นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีคู่มือมีตำราว่าคำศัพท์คำนั้นคำนี้ หมายความว่าอย่างไรเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการแปลนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าการสอบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่ารู้คำศัพท์แล้วจะสามารถแปลภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เป็นไทยได้อย่างถูกต้องแล้วก็สละสลวยได้ความใจความสำคัญทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
การอนุญาตของอาจารย์ใน การสอบครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการ อนุญาตให้นำพจนานุกรมหรือว่าดิกชันนารีเนี่ยเข้าห้องสอบได้ครับ
อือฮึ ค่ะ
โดยไม่จำกัดจำนวนเล่มด้วย ซึ่ง ในเนื้อหาของวิชาการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยนะครับ การอนุญาตดังกล่าวนะครับคุณเบิร์ตก่อนการเข้าสอบเนี่ยประมาณ1สัปดาห์
ค่ะ
อาจารย์ประจำวิชาได้แจ้งกับนักศึกษาทุกคนครับว่า อนุญาตให้นักศึกษาผู้เข้าสอบนำพจนานุกรม เข้าห้องสอบได้โดยไม่จำกัดจำนวนเล่มนะครับ
อืม
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ใช้ค้นหาความหมายของคำศัพท์ครับ
ค่ะ
โดยไม่มีรายละเอียดของ การอนุญาตและรายละเอียดของข้อห้ามอื่นๆนะครับ
ค่ะ
เช่น ไม่ได้ระบุไว้ว่าจะใช้พจนานุกรมของสำนักพิมพ์ใดสำนักพิมพ์หนึ่งคือ จะใช้ของสำนักใดก็ได้ไม่มีข้อห้ามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พจนานุกรมที่นำมานี่จะมีการขีดมีการเขียนหรืออะไรในหนังสือเนี่ย ก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับว่าจะต้องเอาเล่มใหม่เลยไม่มีการเขียนไม่มีการ
อืม
บันทึกอะไรไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในคดีนี้ทางผู้ฟ้องคดีเนี่ยในวันสอบนะครับ
ค่ะ
ก็นำพจนานุกรมเข้าห้องสอบตามที่ได้รับอนุญาต โดยนำเข้าไปจำนวนหนึ่งเล่มครับ
ค่ะ
ข้อพิพาทเนี่ยครับซึ่งเป็นเหตุในการฟ้องคดีเนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ฟ้องคดีกำลังสอบในวิชานั้นก็คือกำลังอ่านแล้วก็แปลความจากภาษาอังกฤษเป็นไทยอยู่นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า อาจารย์ประจำวิชาเนี่ยได้เข้ามายึดพจนานุกรมซึ่ง วางอยู่บนโต๊ะทำข้อสอบของผู้ฟ้องคดีฮะ
อื
คือขณะผู้ฟ้องคดีกำลังแปลอังกฤษเป็นไทยเนี่ยก็
ม
เอาพจนานุกรมที่เอามาจากบ้านนะครับวางไว้บนโต๊ะสอบด้วยแล้วก็เปิดดูในขณะนั้นนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เข้ามายึดพจนานุกรมฉบับเล่มนี้นะครับ แล้วก็โดยที่ยึดในส่วนของผู้ฟ้องคดีคนเดียวครับไม่ได้แจ้งเหตุผลอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้ยึดหรือว่าตรวจสอบพจนานุกรมของนักศึกษาคนอื่นๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะนั้นผู้ฟ้องคดีนะครับฟ้องว่าทางผู้ฟ้องคดีเองก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าทำไมถึงถูกยึด พจนานุกรมเพราะว่า ตัวเองเนี่ยก็กำลังจดจ่ออยู่กับการทำข้อสอบครับ
ค่ะ
ก็คือการแปลอังกฤษเป็นไทย
อืม
ก็ทำข้อสอบต่อไปโดย ไม่ได้ใช้พจนานุกรมเพราะว่าอาจารย์ยึดไปแล้ว
อืมค่ะ
นะฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับประมาณ30นาทีเนี่ยอาจารย์ประจำวิชาคนเดิมที่ยึด พจนานุกรมของผู้ฟ้องคดีไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เดินเข้ามาในห้องสอบครับ
อืม
แล้วก็ประกาศให้นักศึกษาที่เข้าสอบทุกคนในห้องนั้น ทราบว่า ห้ามนักศึกษาให้ผู้อื่นยืมพจนานุกรม
ค่ะ
หากใครฝ่าฝืนถือว่าทุจริตในการสอบครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีซึ่งได้ฟังประกาศก็ ก้มหน้าก้มตาทำข้อสอบต่อไปโดยไม่ได้ใช้พจนานุกรมแล้วก็
อืม
ไม่ได้ยืมจากใครนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นถูกยึดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอทำข้อสอบเสร็จผู้ฟ้องคดีก็เอาข้อสอบที่ตัวเองแปลเนี่ยครับส่งให้กับอาจารย์ผู้คุมสอบ ตอนนั้นนั่นเองครับที่อาจารย์ผู้คุมสอบนั้นเอาพจนานุกรมของผู้ฟ้องคดีที่ถูกยึดไปในตอนแรกนะครับ
ค่ะ
เปิดให้ผู้ฟ้องคดีดูครับว่าในหน้า 552เนี่ย
ค่ะ
แล้วถามผู้ฟ้องคดีว่าที่เขียนอยู่ในพจนานุกรมเนี่ยนะครับเป็นลายมือของผู้ฟ้องคดีหรือเปล่า
อือฮึ
ผู้ฟ้องคดีก็ตอบว่าใช่นะครับกรรมการผู้คุมสอบจึงได้ทำหนังสือกล่าวหาผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะ
ประเด็นที่มีการกล่าวหากันก็คือกล่าวหาว่า ผู้ฟ้องคดีได้มีการจดข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ในรายวิชานั้นในพจนานุกรมที่อนุญาตให้นำเข้าสอบได้
ค่ะ
นะครับ และเมื่อผู้ฟ้องคดียอมรับว่าลายมือชื่อที่จดในพจนานุกรมเนี่ยเป็นของผู้ฟ้องคดีเอง ก็ให้ผู้ฟ้องคดีลงลายมือชื่อรับรองไว้ครับ
อืมค่ะถึงแม้ว่าค่ะท่านผู้ฟ้องคดีนะคะซึ่งเป็นผู้เข้าสอบจะยังไม่ได้เปิดพจนานุกรมนั้นเลยเหรอคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับก็คุณเบิร์ตเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยยังไม่ได้เปิดพจนานุกรมเลยนะครับ
อืมค่ะ
เอาวางไว้บนโต๊ะเพื่อที่จะเอามาดูประกอบการแปลแต่ต่อมาก็ถูกยึดไปนะครับ
ค่ะ อือฮึ
หลังจากที่มีการสอบ ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อมาในทางคณะที่ผู้ฟ้องคดีสังกัดอยู่คือคณะอักษรศาสตร์ ก็ได้มีการประชุมกันของคณะกรรมการประจำคณะครับ
ค่ะ
โดยคณะกรรมการประจำคณะนั้นได้เชิญกรรมการผู้ควบคุมการสอบ ก็คือคนที่ทำหนังสือกล่าวหาว่าผู้ฟ้องคดีจดข้อมูลรายวิชาในพจนานุกรมนะครับ
ค่ะ
และอาจารย์ประจำวิชาผู้สอนเนี่ยครับ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาครับ
ค่ะ
โดยคณะกรรมการประจำคณะ ได้พิจารณาข้อมูลของ กรรมการผู้ควบคุมการสอบแล้วก็อาจารย์ประจำวิชาแล้วเนี่ยก็มีความเห็นครับ
ค่ะ อือฮึ
โดยมีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีนั้นกระทำผิดระเบียบของมหาวิทยาลัย ว่าด้วยการปฏิบัติตนในการสอบของนักศึกษาระดับปริญญาบัณฑิต
อ
และเชื่อืว่าผู้ฟ้องคดี
ม
มีเจตนาทุจริตครับ
ค่ะ
จึงได้มีมติลงโทษตามข้อบังคับมหาวิทยาลัย ให้ผู้ฟ้องคดีได้ค่าระดับ F ในรายวิชาการแปลดังกล่าว
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ให้พักการศึกษาเป็นเวลา2ภาคการศึกษาปกติครับ
อืม
ซึ่งผู้ฟ้องคดีนั้นเห็นว่าข้อมูลที่ผู้ฟ้องคดีจดลงไป
ค่ะ
ที่ผมเรียนคุณเบิร์ตกับท่านผู้ฟังว่า
ค่ะ
กรรมการผู้คุมสอบได้มาชี้ให้ผู้ฟ้องคดีเห็นแล้วก็ให้ผู้ฟ้องคดีลงชื่อกำกับไว้เนี่ย
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีบอกว่าข้อมูลนั้นเนี่ยครับเป็นข้อมูลคำศัพท์ครับ ที่มีอยู่แล้วในพจนานุกรมเล่มดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีนะครับยกตัวอย่างครับ
ค่ะ
คำศัพท์ที่เขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
pol.capt นะครับ หรือว่าแปลว่าร้อยตำรวจเอก
ค่ะ
ก็เป็นคำศัพท์ที่มีอยู่แล้วในพจนานุกรมเล่มนั้นนะครับหน้า
อ๋อค่ะ
65ครับ เบิร์ดครับและคำศัพท์ pol.lt ซึ่งแปลว่าร้อยโท
ค่ะ
ก็เป็นคำศัพท์ที่มีอยู่แล้วในหน้า301 ของพจนานุกรมื
อ ม
ดังกล่าว
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าผู้ฟ้องคดีนั้นเอาคำศัพท์ที่มีอยู่ในหน้าอื่นๆของพจนานุกรมเล่มนั้น
อือฮึ
มาเขียนลงไปในหน้า225ของหนังสือดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
การที่ผู้ฟ้องคดีทำไมต้องมาเขียนไว้ในอีกหน้าหนึ่งนะครับผู้ฟ้องคดีบอกว่าที่บันทึกนั้นก็เพื่อความสะดวกในการจดจำเท่านั้นครับคือนำคำที่ใกล้เคียงมาอยู่ใน
อืมค่ะ
ที่ใกล้เคียงกันก็จะได้มีความจดจำที่ง่ายขึ้น
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีเจตนาทุจริตในการสอบแต่อย่างใด และผู้ฟ้องคดีก็อ้างนะครับว่า เพื่อนๆของผู้ฟ้องคดีหลายคนนะครับที่เข้าสอบในวันนั้นก็ได้นำเอาพจนานุกรม ซึ่งมีการเขียนคำศัพท์ไว้ในลักษณะเช่นเดียวกับผู้ฟ้องคดีเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆของผู้ฟ้องคดีนี้พร้อมเลยครับ ที่จะมาเป็นพยานให้กับผู้ฟ้องคดี
อื
แต่ว่าที่ประชุมคณะกรรมการซึ่งได้มีมติลงโทษผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ม
ไม่ได้เรียก ผู้ฟ้องคดีหรือเพื่อนๆของผู้ฟ้องคดีเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เลยครับ
อืมค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการกระทำของ มหาวิทยาลัย คณบดีคณะอักษรศาสตร์ และคณะกรรมการประจำคณะ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3ในคดีนี้
ค่ะ
เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมครับคุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะ
ทำให้ผู้ฟ้องคดีนั้นถูกเพื่อนนักศึกษาครูบาอาจารย์และก็บุคคลทั่วไปดูหมิ่นเกียรติชัง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็คือผู้ฟ้องคดีถูกกล่าวหาว่าทุจริตนะครับผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่า
อือฮึ
รู้ถึงไหนก็อายเขานะฮะ
อายค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็เลยนำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลโดยขอให้ศาลให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
โดยมีคำขอให้ศาลปกครองนะฮะเพิกถอนมติของคณะกรรมการประจำคณะอักษรศาสตร์ ที่ใช้อำนาจตามข้อบังคับที่ผมได้กล่าวในข้างต้นนะครับลงโทษผู้ฟ้องคดีให้ค่าระดับ F ในวิชาการแปลอังกฤษเป็นไทย
ค่ะ อือฮึ
และให้พักการศึกษาเป็นเวลา2ภาคการศึกษาปกตินะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการขอให้ศาลเพิกถอนมติ ดังกล่าวแล้วผู้ฟ้องคดีก็มีคำขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีนั้นร่วมกันครับ
ค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหายจำนวน 694,000 บาท
อืม
ซึ่งค่าเสียหายจำนวนดังกล่าวนะครับผู้ฟ้องคดีก็บรรยายฟ้องมาครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
บอกว่าเป็นค่าเสียหายจากการที่ผู้ฟ้องคดีต้องจบการศึกษาล่าช้าออกไป1ปีการศึกษากับอีก1 ภาคเรียนครับ
อืม ค่ะ
รวมก็18เดือน ซึ่งผู้ฟ้องคดีคำนวณว่าการที่จบล่าช้านี่ทำให้ผู้ฟ้องคดี เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าค่าเดินทางค่าเรียนค่ากินค่าอะไรต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จิปาถะรวมกันครับ เพิ่มขึ้นเดือนละไม่ต่ำกว่า 12,000 บาท
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้ก็ต้องเสียค่าลงทะเบียนเรียนใหม่ครับ ภาคเรียนละ 6,000 บาทเป็นเวลา3ภาคเรียน นอกจากนั้นนะครับผู้ฟ้องคดียัง คำนวณไปถึงค่าเสียหายที่จะเป็นเงินเดือนจากการที่หากไม่ติดวิชานี้
ค่ะ อือฮึ
ก็จะสำเร็จแล้วก็ไปทำงานได้เนี่ยซึ่งรายได้ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
20,000 บาทครับรวม18เดือนหากว่าได้จบตามเกณฑ์ และนอกจากนี้ก็มีทั้งค่าเสียหายต่อจิตใจ ที่ทำให้ถูกเพื่อนนักศึกษาครูบาอาจารย์แล้วก็บุคคลทั่วไปดูหมิ่นเกียรติชังครับ
ค่ะ
รวมแล้วก็เป็น ค่าเสียหายที่นำมาฟ้องต่อศาลจำนวน 194,000 บาทที่ได้เรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังครับ
อืม ค่ะท่านคะเรื่องของประเด็นการทุจริตการพักการเรียนนะคะถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยต่อชีวิตของนักเรียนนักศึกษาค่ะเพราะว่าการออกคำสั่งให้พักการเรียนใครสักคนค่ะมหาวิทยาลัยคงไม่กล้าที่จะบุ่มบ่ามทำอะไรลงไปค่ะท่าน อย่างเช่นกรณีนี้ค่ะมหาวิทยาลัยค่ะเขาได้ให้เหตุผลในการออกคำสั่งไว้อย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3รายก็คือทางมหาวิทยาลัยนะครับทางคณบดีแล้วก็คณะกรรมการประจำคณะ
ค่ะ
ก็ให้การต่อศาลในการต่อสู้คดีครับ โดย ได้ โต้แย้งในส่วนของข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีดังที่ผมได้เรียนไปนะครับอย่างนี้ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
คือให้การว่าในชั่วโมงเรียนสุดท้ายของการสอนวิชาแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ประจำวิชาหรือว่าอาจารย์ผู้สอน ได้แจกคำย่อและคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในราชการสำนักงาน ตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารประกอบการเรียนให้นักศึกษาไปดูล่วงหน้า
ค่ะ
ซึ่งคำย่อที่ว่านะครับก็คือคำที่ผู้ฟ้องคดีจดลงไปในพจนานุกรมนะครับ
อื
ซึ่ง
ม
คำแปลหมายถึงร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทอะไรที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คำย่อที่ อาจารย์ได้แจกให้ไปนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารประกอบการสอน ให้นักศึกษาไปดูล่วงหน้า โดยอาจารย์ได้มีคำสั่งห้ามจดคำย่อและคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
อืม
ที่แจกให้ในวันนั้นลงในพจนานุกรม
ค่ะ
ทางผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3ก็เลยต่อสู้ว่าข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีที่ว่าไม่มีการกำหนดรายละเอียดถึงข้อห้ามอื่นๆนั้น
อือฮึ
ไม่เป็นความจริงครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางผู้ถูกฟ้องก็โต้แย้งว่าในวิชา แปลภาษาอังกฤษเป็นไทยนั้นมีนักศึกษาเข้าสอบกันทั้งหมด4ห้องครับ
ค่ะ
อาจารย์ประจำวิชาได้ทำการสุ่มตรวจพจนานุกรมของนักศึกษาทุกห้องแล้ว ปรากฏว่ามีห้องอื่นๆและห้องผู้ฟ้องคดี
อือฮึ
ที่ทำผิดระเบียบในลักษณะเช่นนี้นะครับจำนวน3คนด้วยกัน
ค่ะ
โดยผู้ฟ้องคดีเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งอาจารย์ประจำวิชาก็ได้ยึดพจนานุกรมของนักศึกษาทั้ง3รายไว้ทั้งหมดครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่า กระทำ แต่กับผู้ฟ้องคดีรายเดียวโดยไม่ได้ไปตรวจแล้วก็ยึดของคนอื่นเนี่ยทางผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3ก็โต้แย้งครับ
ค่ะ
ว่าก็มีนะครับไปยึดรายอื่นด้วยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็มีความเห็นของผู้ฟ้องคดีนะครับว่าการที่ผู้ฟ้องคดีเขาไป จดคำศัพท์ลงในพจนานุกรมในหน้า 552 นะครับ
ค่ะ
ผู้ถูกฟ้องคดีเขาเห็นว่าอันนี้ครับเป็นการกระทำที่ผิดระเบียบของมหาวิทยาลัยเลย
อืม
เพราะระเบียบมหาวิทยาลัยว่าด้วยการปฏิบัติตนในการสอบนะครับกำหนดเลยครับว่า นักศึกษาที่เข้าสอบนั้นต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำข้อสอบต่างๆให้ครบถ้วน
ค่ะ
และห้ามครับ ห้ามนักศึกษานำเอกสารอุปกรณ์วัสดุอื่นใดนอกเหนือจากที่กำหนดไว้เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด
อือฮึ
หากมีการฝ่าฝืนนะครับให้ถือว่าผู้นั้นกระทำผิดระเบียบการสอบและต้องถูกลงโทษตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
โดยคำศัพท์ข้อมูลคำศัพท์ที่ผู้ฟ้องคดีจดลงเป็นคำย่อ
อือฮึ
และก็เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
จำนวน12คำด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ผมได้เรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังนะครับเช่นร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอย่างไรนะครับคำศัพท์ซึ่งผู้ฟ้องคดีจดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นการจดคำศัพท์ในหมวดอักษร TT แทนที่จะจดในหมวด P อันนี้ก็คือในเป็นรายละเอียดของเรื่องนะครับที่
อือฮึ ค่ะ
ผู้ถูกฟ้องคดีเขาต่อสู้กัน
ค่ะ
ทั้งที่เอกสารที่อาจารย์ประจำวิชาแจกให้ในวันสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ
อือฮึ
ซึ่งจะอยู่ในหมวดอักษร P
ค่ะ
การที่ผู้ฟ้องคดีไปเขียนแทรกในช่องว่างระหว่างบรรทัดในพจนานุกรมนะครับ เป็นการเขียนด้วยลายมือบางๆครับคุณเพิร์ตื
อ ม
เพื่อให้กลมกลืนกับถ้อยคำในพจนานุกรมทำให้สังเกตได้ยาก
ค่ะ อือฮึ
ผู้ถูกฟ้องคดีเลยเห็นว่านี่ครับเป็นการแสดงเจตนาที่จะปกปิดข้อความที่เขียน หาก ไม่ต้องการปกปิดนะครับและก็เพื่อเป็นความสะดวกในการจดจำอย่างที่ฟ้องคดีว่าจริงๆเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องเขียนด้วยปากกาหรือเขียนในพื้นที่ว่างที่เห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
ให้เกิดความสะดวก อันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของผู้ถูกฟ้องนะครับ
ค่ะ
สำหรับประเด็นค่าเสียหายนั้น ทางผู้ถูกฟ้องคดีเห็นว่าในเมื่อผู้ฟ้องคดีทำผิดระเบียบมหาวิทยาลัยทั้งเองนะครับเองผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย ใช้อำนาจตามระเบียบโดยถูกต้องครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะมาเรียกเอาค่าเสียหายต่างๆเนี่ยไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม
และก็โดยเฉพาะค่าเสียหายจากการดูหมิ่นเกลียดชังที่ว่าเนี่ยก็ในเมื่อทำผิดเองครับจะมาเรียกร้องได้อย่างไรครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ดูว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะก็มีเหตุผลที่น่ารับฟังทั้งคู่เลยทีนี้มาฟังทางด้านของศาลปกครองบ้างค่ะว่าศาลปกครองค่ะได้พิจารณาเหตุผลแล้วก็ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วมีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือข้อต่อสู้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็น่ารับฟังทั้งคู่นะคุณเบิร์ตนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ้างระเบียบ การสอบของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ศาลปกครอง ฟังในข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับปรากฏว่าไปพบข้อเท็จจริงอันหนึ่งครับ
อืม
ว่าในการประชุมของคณะกรรมการประจำคณะเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้
ค่ะ
คือในเรื่องการกระทำผิดของผู้ฟ้องคดีและก็นำไปสู่การลงโทษ
อือฮึ
ผู้ฟ้องคดีในเรื่องที่ให้ F นะครับ
ค่ะ
หรือว่าให้พักการเรียนต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าในการพิจารณาครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเรียกหรือว่าเปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดีชี้แจงข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็โต้แย้งพยานหลักฐานของตนอย่างเพียงพอและเป็นธรรมครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางฝ่ายปกครองอาจจะคิดว่าเอ๊ะก็ในเมื่อมีข้อเท็จจริงแล้ว ก็สามารถลงโทษได้เลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียกอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในทางกฎหมายนะครับ การออกคำสั่งทางปกครองที่กระทบถึงสิทธิ์ของคู่กรณีนั้น
อือฮึ
เจ้าหน้าที่จะต้องให้คู่กรณีมีโอกาสครับได้ทราบข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วก็ได้มีโอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนด้วย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งกรณีนี้เป็นการ ให้ค่าคะแนน F แล้วก็ให้พักการเรียนนะครับ เป็นคำสั่งทางปกครอง ตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ.
ค่ะ
2539 ซึ่ง แม้ว่าข้อบังคับมหาวิทยาลัย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การสอบต่างๆนะครับจะไม่ได้กำหนด
ค่ะ อืม
ว่าจะต้องมีหลักเกณฑ์วิธีการ ที่จะต้องให้โอกาสกับผู้ถูกลงโทษก็ตามนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องไปพิจารณาตามหลักเกณฑ์ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 คือต้องให้โอกาสคู่กรณีครับได้ทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอมีโอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตน
ค่ะ อืม
เมื่อ มติของคณะกรรมการประจำคณะที่ลงโทษผู้ฟ้องคดีเป็นคำสั่งทางปกครอง
ค่ะ
ตามที่ผมได้เรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
และไม่มีการดำเนินการให้โอกาสผู้ฟ้องคดีมีโอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐาน ตามมาตรา 30 วรรค 1ครับแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองที่เราได้
ค่ะ
พูดคุยกันนะครับ การพิจารณาทางปกครองที่นำไปสู่คำสั่งลงโทษผู้ฟ้องคดี จึงมีผลร้ายแรงนะครับเป็นคำสั่งที่ กระทำโดยไม่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้สำหรับการกระทำนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นอกจากนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาไปถึง ระเบียบของมหาวิทยาลัยว่าด้วยการปฏิบัติตนในการสอบของนักศึกษานะครับ ซึ่งกำหนดว่า หากนำวัสดุ อุปกรณ์อื่นนอกเหนือจากที่กำหนดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
จะถือว่าทำผิดระเบียบและก็ถูกลงโทษนะครับ
อื ม
แต่ข้อเท็จจริงในคดีนี้ครับปรากฏว่าในวิชาการสอบแปลอังกฤษเป็นไทยนั้นไม่ได้มีการระบุห้ามนะครับ
ค่ะ
บันทึกข้อความใดๆในพจนานุกรมที่อนุญาตให้นำเข้าสอบ และไม่ปรากฏว่ามีคำสั่ง เป็นอย่างอื่นครับ
อือฮึ
ทั้งอาจารย์ประจำวิชานั้นก็อนุญาตให้นักศึกษานำพจนานุกรมเข้าห้องสอบได้โดยไม่จำกัดจำนวนเล่มเลยครับ
ค่ะ
การที่ผู้ฟ้องคดีจดคำศัพท์ซึ่งมีอยู่ทั่วไปแล้วก็ ค้นคว้าได้จากพจนานุกรมเล่มอื่นๆแทรกเข้าไปในพจนานุกรมที่เข้าสอบเนี่ย
ค่ะ
จึงเป็นไปตามที่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์เข้าสอบแล้วนะครับกรณีไม่ใช่การทุจริตในการสอบครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นโดยสรุป ศาลปกครองสูงสุดนะฮะจึงมีคำวินิจฉัยว่า มติของคณะกรรมการ ประจำคณะที่ลงโทษผู้ฟ้องคดีให้ค่าระดับ F ในวิชาดังกล่าวแล้วก็ให้พักการเรียนนะครับ เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีคำพิพากษาให้เพิกถอนมติดังกล่าวให้สิ้นผลไปครับ
ค่ะก็แสดงว่ามหาวิทยาลัยค่ะจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามจำนวนที่ขอมาด้วยหรือเปล่าคะท่าน
ในเรื่องนี้ในเมื่อทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นผู้กระทำละเมิดโดยคณะกรรมการประจำคณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองต้นสังกัดก็ต้องรับผิดต่อผู้ฟ้องคดีในผลแห่งละเมิดดังกล่าวครับ
อื ม ค่ะ
ส่วนจำนวนเงินที่ชดใช้นั้น ศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาตามความเสียหายที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้แก่ค่าลงทะเบียนเรียนค่าหน่วยกิตค่ารักษาสถานภาพนักศึกษา
อืม
ค่าเสียโอกาสในการทำงานต่างๆนะครับส่วนค่าเสียหายทางจิตใจ
ค่ะ
ที่อ้างว่าได้รับการดูหมิ่นเกียรติชังต่างๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าถูกดูหมิ่นเกียรติชังที่เป็นความเสียหายอย่างไรเนี่ยในส่วนนี้ศาลก็ไม่ได้กำหนดค่าเสียหายให้นะครับ
ค่ะ
โดยรวมก็คือศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษาให้มหาวิทยาลัยชดใช้เงินค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีจำนวน 114,760 บาทครับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางรายการค่ะต้องขอขอบคุณท่านจำกัดชุมพลวงศ์ตุลาการศาลปกครองค่ะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ครับขอบคุณคุณเบิร์ตครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055 909 550-59 และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ